จันทบุรีสู้ จันทบุรีสู้สู้เอ
พวกเราอบตหนองสะเดาอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีมาครั้งนี้สู้สู้เอ
เดี๋ยวเป็นการแข่งขันกันระหว่างจันทบุรี
กับสุพรรณบุรีครับ
ฝั่งผมมีน้องไอติม
น้องน้ำ
ไอติม
น้องเตชิตเรียนจบยังครับ
ยังเรียนอยู่ไหม
รับจ้างร้องเพลงทั่วไป
งานเลี้ยง
ทำงานแล้วทำงานแล้วนักร้องรับจ้างน้องน้ำล่ะ
มสี่ค่ะ
มสี่
มสี่
อ่า
ปิดท้ายด้วยน้องไอติม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
เอ่อยี่สิบค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีปีสองค่ะ
ฝั่งผมมีน้องแต้มน้องติ๊กน้องมิ้นแต้มทำงานอะไรครับ
เรียนครับ
ที่ไหน
เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณ
เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิติ๊กเรียนอยู่เหมือนกัน
เรียนอยู่ครับ
มหาลัยเนี่ย
ราชมงคลพระนคร
ราชมงคลพระนครน้อง
อายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าค่ะ
สิบห้านี่มสามไหม
มสามนะ
มสามจากน้องปาไหม
รู้จักค่ะ
เคยเจอไหม
เคยมาเป็นเงาเสียงค่ะ
เหรอ
อ้าว
จริงป่ะเธอ
จริงค่ะ
โอเคเขาเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาแข่งกันก่อน
เริ่มต้นไปแรกนะครับเป็นแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยทางด้านนี้เป็นลูกชิ้นหมูโฮเด้งชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมนีร่าครับ ชุดเครื่องนอนซาตินน้ำดื่มตราสิงห์ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่
เมเจอร์กิฟต์ เป๊ปซี่ โยเกิร์ตดัชชี่แอร์เอ็กซ์ กล้องวงจรปิดวาตาชิ นมเปรี้ยวดีไลท์ เอ ไอ เอส สี่ จี Advance และยาสีฟันซอสครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมจันทบุรีเลือกไปซาตินเจอติ๊กทีมสุพรรณบุรีเลือกไปซอเจอน้ำในเพลงพลังงานจน
ชีวิตจนจนอย่างเรา จะเอาอะไร หนักหนา เช้าลุกขึ้นมาส่งยิ้มให้โชคชะตาสุดท้ายยังมีเหลือพอ เย้ ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังดีอยู่สู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังดีอยู่
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เรา มตา เสียงใจดวงดามมันรำพันว่ายังไหวกระซิบคอยบอกเบาๆพอให้เราเดินไปคนถึงซาที่ในดินผิวไม้อ่อนแอนไกวทุกหรือสุขสุดแต่ใจ
ก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดี แลกมันด้วยเหงื่อสู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูถึงเหนื่อยล้าเท่าไรยังไงหัวใจยังดีอยู่เมื่อเลือกได้แค่นี้เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดี ทุ่มเททุกอย่างสู้เพื่อคนที่หลังสู้มันทุกหนทางถึงเหนื่อยล้าเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง
จันทบุรีหรือสุพรรณบุรีครับ
เพลงนี้เพราะค่ะแล้วก็ร้องเก่งด้วยกันทั้งคู่อาจจะคีย์ปรับไปทางติ๊กนิดเดียว
เพลงนี้ติ๊กจะคุมได้มากกว่าบทบาทจะเยอะกว่า
ที่ให้น้องน้ำเพราะว่าเพลงนี้น้องน้ำต้องร้องลายประสานนะคะ
ใช่เนี่ย
ถือว่าน้องน้ำเป็นผู้เสียสละให้ผู้ชายโดดเด่นขึ้นมา
นี่ สาม
โอ้โหการร้องลายประสานมันไม่ใช่ง่ายๆหนูยังร้องไม่ได้เลยค่ะ
เก่งทั้งคู่แต่ต้องยอมให้ติ๊กเพราะว่าเสียงติ๊กเขาพุ่งเขานำกว่าเรานิดนึงนะครับ
ที่เลือกให้น้องน้ำก็เพราะว่าเพลงนี้ ประสานยากอย่างที่ตั๊กว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับห้าคะแนนแรกครับเป็นของสุพรรณบุรี
battle คู่ที่สองเตชิตปะทะแต้มในเพลงจดหมายลาจิ๋ม
จดหมายลาจิ๋ม
ลาก่อนสามวัยกุดบายสามเชิญอย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่พี่รักจิมหมดหัวใจรักจิมและเจ็บทุกทีที่ทำมากี่ปีจิมเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหว ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่า เทอมอีหลอดเดิมเดิมไม่เคยจะเพิ่มรักใคร ต้องฝักต้องใจน่าดู ยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิ้ม เขียนจดหมายหาจิ้มแจ๊กต้องแซวจุกจุกจิ้มจู่โจมแจ็คปุกเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิ้มจิ้มจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ เขียนจดหมายล่าจิ้มแจ็คตุกแจวจุกจุกจิ้มจู่โจมแจ็คปุกเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยต้องจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิ้มจิ้มจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ ชิงฉับผาทั่วให้มัวลงทางอุตส่าห์จริงจังจิ้มยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาอะให้เขาทั้งกอดทั้งศพอะน้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบให้จิ้ม แหกตา น้องจิ้มที่เคารพพี่คงไม่คบจิ้มแล้ว แม่แก้วตา
ออกที่สุพรรณบุรีหรือจันทบุรีครับ
เตชิตจะดูมั่นใจแต่ว่าแต้มจะดูลังเลลังเลนิดๆอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยแต้มมันเกิดได้คะแนน
เออ
พอดีหันไปเจอรูปเตชิตดู โอ้โห
ผมมาไม่ยากกูอัญชลีเหรอ
คือชอบท่อนที่เขาตีชิงเหมือนลีตีฉาบเลยเหมือนลีตีฉาบน่ารักมากแล้วก็เพลงร้องได้เข้าปากมากด้วย
ครับครับ
แต้มหนูอะเวลาเราเพลงแต้มเครียดไปในขณะที่เตชิตเนี่ยโอ้โหเขาขี้เล่นหน้าเนี่ย
ชีวิตเขาจะเครียดได้ไง รูปยังทำขนาดนี้
คือเสียงดีทั้งคู่แต่ว่าแต้มอาจจะเกรงไปหน่อย
ครับ
เต้นไปหน่อย
นี่
เตชิตถือว่าน่ารักมาก
นะ
ตอนแรกๆแต้มได้คะแนนนำมาก
ใช่
แต่พอหลังๆเอ๊ะดูเหมือนเหมือนเก่งไปเตชิตก็เลยทำได้ดีกว่า
โอเคสิบคะแนนนี้เป็นของจันทบุรีครับ สิบต่อห้าแล้วลูกพี่
จันทบุรีขึ้นนำสุพรรณบุรีไปห้าคะแนน
ใช่
วัดกันที่น้องมิ้นกับน้องไอติมใครจะพาจังหวัดของตัวเองเข้าไปติดตามช่วงหน้าครับ
ครับเดี๋ยวคนสุดท้ายก่อนคนสุดท้ายจะร้องเดี๋ยวไปคุยกับตัวแทนจาก
จังหวัด
จังหวัดก่อนนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างคุณเฉลิมพลศักดิ์คำสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดเราชนะพี่จะไปทำอะไรครับ
จะเอาไป พัฒนาอาคารที่พักผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินครับเพิ่งเสร็จเพิ่งเปิดไปเมื่อตอนปีใหม่
ครับ
ก็นี่ก็ถ้าได้ไปอีกล้านหนึ่งก็จะเอาไปสมทบเข้าไปนะครับ
นะฮะอ้าวนั่นคือจันทบุรีนะครับฝั่งสุพรรณบุรีครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสะเดาครับคุณอำพรครูประดิษฐ์พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
เช่นกันนะถ้าเราไปถึงหนึ่งล้านบาทเราจะทำอะไรครับ
ไปพัฒนาศูนย์ผู้สูงอายุแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
คืออยู่ในบริเวณเดียวกันนะว่างั้นนะพี่เนาะ
ก็จะทำที่ออกกำลังกายด้วย
ครับอ่ะหนูเตรียมเพลง
สุสานคนช้ำค่ะ
สุสานคนช้ำเนี่ยแคทริยามารสี
น้องมิ้นล่ะคะ
เพลงเสียงครวญจากสวนแตงค่ะ
เสียงครวญจากสวนแตง
โอเค
ค่ะ
สุสานคนช้ำจากน้องไอติมจันทบุรีครับเชิญ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง ห้า ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น สุสาน ผูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกรานอยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนรำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตาย ดีกว่า ขุด หลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานไรก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศคว มรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
เห็นสวนแตงกรอบแดงเป็นเท้า อกสาวปวดร้าววันไหว หนาวมาเยือนเหมือนเตือนใจหนัก ว่ารักสลายพี่จากน้องไป หลายปี นี่ก็หนาวอีกคราวแล้วหนอ ท้อหนุ่มฟ้ออย่ามัวรอ รี ไร คนอื่นเขาชื่นเขาช้ำตลอดปี เราหรือดีรักเรา พี่จะฟังหน่อยน้ำอ้อยครวญเพลงบรรเลงรักเก่า สวนแตงบ้าน เรา ซบเศร้า ลมหนาวกระหน่ำ ดินแยกระแหง แห้งแล้งไรแตงไม่มีคนทำ หนาวใจ หนาวกายพลอยซ้ำพี่เอ๋ยใจดำลืมคำมั่นสัญ ญา น้องคงหนาวอีกคราวใช่ไหม พี่จึงไม่กลับคืนบ้านนา สาวสวนแตงสิ้นแรงทำไร อะไรหา โอ้พี่จ๋ากลับมาอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม อย่า ลืม อย่าลืม อย่าลืม
น้องไอติมนะคะ เสียงดีแล้วก็เสียงหวานมากเอ่อ
ครับ
inner โอเคมากกับเพลงนี้นะคะ แต่พี่รู้สึกว่าบางทีรูปปากอะเหมือนติดเหล็กดัด ฉะนั้นมันจะมีบางคำที่ภาษาไทยอาจจะออกไม่ชัดนะคะ
อืม
ข้อติติเรื่องเดียวค่ะ พี่ว่าหนูหน้าตาดีไปนิดนึงนะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวได้เออ
อ๋อเหรอไม่มีข้อติอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่มีข้อติเลย
ส่วนน้องมิ้นเสียงดีออกคำชัดเจนฟังรู้เรื่องว่ายังไง
ฮะ ครับ
แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าอายุสิบห้า
อืม
ดูเกินอายุ เออ inner ประมาณนี้ก็โอเคกับวัยนี้แล้วอ่ะฉันก็เลยแบบไม่มีอะไรจะติ
นะ อืมอืมอืม
น้องมิ้นวันนี้ก็ไม่มีติทั้งคู่ค่ะ
โอเคดีทั้งคู่ครับยอดเยี่ยม
ไม่น่าเชื่อนะครับนี่เป็นการแข่งรอบแรกโอ้โห
รอบแรกพี่รอบแรกคู่แรกๆเลย
แต่ว่าคุณภาพเหลือเกินนะครับถ้าเป็นฟุตบอลนี่ผมให้โดนจุดโทษตัดสินเลย
ฮะ โอ้โห
ไอติมนั้นมีต้นทุนที่รูปลักษณ์หน้าตาสะสวยชวนมองนะครับยิ่งร้องเสียงยิ่งมีพลังยิ่งเพิ่ม้
ครับ โอ
คุณค่าตัวเองอารมณ์เพลงก็ดีนะครับน้องไอติมส่วนน้องมิ้นสิบห้าปีที่เหลือเชื่อพลังเสียงเหมือนผู้ใหญ่
ฮะ เออ
แล้วก็ทีมกันคือมีลูกอ้อนลูกขยี้ที่ทำโดยธรรมชาติโดยอารมณ์เพลงทำได้เกินอายุมากนะครับ
นี่ ครับ
ผมตัดสินใจไม่ถูก
หนูลำบากใจมากเลยอะไอติมจ๋าหนูตัวเล็กแต่แบบโอ้โหตัวเล็กๆแต่พลังเสียงขึ้นมาคำแรกนี่
โอ้โห
แบบสุดยอดเลยและเพลงนี้สุสานคนช้ำน้อยคนที่แบบว่าเวลาร้องมาแล้วตั้งแต่ต้นยันจบจะเก็บรายละเอียดของคุณแคทริยาเขาได้ขนาดนี้และอันสุดท้ายเนี่ยหนูทิ้งขยี้ไว้สุดท้ายดีมากๆเลยวันนี้ไอติมทำได้ดีมากพี่ตั๊กไม่ติอะไรไอติมเลยลูกดีมาก
โอ้ ตายแล้ว
ส่วนน้องมิ้น
ครับ
หนูถึงบอกกันดีทั้งคู่เลยอ่ะน้องมิ้นขึ้นมาคำแรกเนี่ยพี่ก็ลองฟังจะเป็นไงโอ้โหสุดยอดหนูชัดถ้อยชัดคำ
เออ อืม
แล้วมิ้นเนี่ยอาจจะได้เปรียบตรงที่ว่าเป็นคนสุพรรณเพราะว่าเขาคือรากเหง้าของความเป็นลูกทุ่ง
เจ้าเดียวกัน นี่ไงนี่
สำเนียงความเป็นลูกทุ่งของมิ้นเก็บเอาไว้เลยนะคะลูกแต่อันนี้แต่นิดนึงนะคะลูกให้หนูระวังไว้มันจะมีเพี้ยนน่ะมีเพี้ยนบ้างนอกนั้นพี่ตั๊กไม่ติอะไรเลย
ครับ เชิญครับสินแส
ครับสำหรับน้องไอติมนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่หลายคนนำมาร้องบ่อยมาก
ครับ ใช่เราฟัง
แล้วเราก็จะเห็นข้อติเยอะมากแต่วันนี้เนี่ยเราไม่เห็นข้อติจากเพลงนี้จากน้องไอติมเลยนะครับน้องไอติมร้องได้ดีมาก
ครับ โอ้โห ครับ
แต่เหนือกว่านั้นคือเสียงหนูสวยกว่าตัวหนูอีกจะบอกให้
โอ้ตายแล้วมีแต่คำชม
สุดยอดมากน้องมินนี่ชอบมากๆเช่นเดียวกันมันมีเสน่ห์มันมีเสียงเนอๆแบบสุพรรณหน่อยๆแล้วมันหาได้ยากแล้วหนูอายุแค่สิบห้าพี่เชื่อว่าหนูอาจจะเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปก็ได้นะคะถ้าหนูฝึกฝนดีๆนะครับ
อืม อืม โอเค
เออเหมือนดั่งคำที่เขาบอกว่ากระทอนยิ่งทุบยิ่งทุบยิ่งทุบมันยิ่งหวานเหมือนกับคนถ้าฝึกร้องร้องร้องมันจะยิ่งดี
อื
เสียดาย
เสียดาย
อยากให้เข้าทั้งสองทีม
มีมีอะไรเพิ่มเพื่อแบบว่าเผื่อเข้ารอบหน้า
น้องไอติมนะครับไปได้อีกนิดนึงก็คือเรื่องของพยัญชนะต้นให้ชัดให้คมอีกมันจะช่วยเรื่องของความรู้สึกในการฟังของผู้ฟังส่วนน้องมิ้นนี่ก็โอ้โหเป็นคนที่มีแก้วเสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงแบบนี้ฟังที่ไหนก็จำได้เลย
นี่
มีที่เติมอีกเหมือนกันไม่ตินะครับน่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์คือการร้องของมิ้นเนี่ยจะค่อนข้างเป็นการเอื้อนที่ทำให้สวยทุกคำแล้วมันจะกลายเป็นว่ายาวไปทุกคำอันนั้นเป็นคำที่เติมซึ่งคู่นี้สำหรับผมเท่ากัน
โอเคขอบคุณครับต้องมีทีมหนึ่งที่ได้เข้าไปอยู่แล้ว
ต้องรอดูคะแนนแต่ตอนนี้เราจะชมโชว์พิเศษจากน้องๆเงาเสียงทั้งสี่คน
ครับ
หลังจากนั้นจะรู้ผลครับจังหวัดที่ผ่านเข้าไปในรอบที่สองสุพรรณบุรีหรือจันทบุรีครับ
จะเป็นจังหวัดไหนผ่านไปรอบต่อไปนะครับจันทบุรีหรือสุพรรณบุรีเดี๋ยวฟังคะแนนของไอติมจากจังหวัดจันทบุรีก่อนนะครับและคะแนนของน้องไอติมจากจันทบุรีคือ สามคะแนนฮะ
เอบวก บวกห้าเข้าไปเราต้องการ เก้าร้อยเก้าสิบแปด และคะแนนของน้องมิ้นจากสุพรรณบุรีคือ ต้องการเต็ม ไล่เหนื่อยครับ เต็มหนึ่งพันนะครับ มีเลขสามแล้ว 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 เก้าร้อยเก้าสิบสามเท่ากันครับ
เท่ากันนะ
ไม่ทันนะ
สามคะแนนนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะจังหวัดที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับจังหวัดจันทบุรีครับ ถือว่า
ถือว่าเบอร์สุดท้ายเท่ากัน
เท่ากันนะ
เท่ากันกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเชียงใหม่ปะทะประจวบคีรีขันธ์
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน
รวงข้าวสวัยหัวใจสว่างกลางฝน
ก็กอดหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
โกอินเตอร์
หลังละครจบ
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็กองเชียร์พี่ๆกองเชียร์ทุกๆคนเลยนะคะยังไงก็รอบหน้าสุพรรณมาใหม่แน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายกเฉลิมพลแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆคนด้วยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้จังหวัดจันทบุรีต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ